เครื่องมือที่จะช่วยสนับสนุนการใช้โปรแกรมนะครับ สำหรับเครื่องมือที่จะมาอำนวยความสะดวกให้กับการใช้โปรแกรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราก็เข้าไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะขออธิบายตรงเครื่องมือตรงนี้ชื่อว่า Query นะครับ ตรง Query ตรงนี้ก็คืออาจะเกี่ยวข้องกับคำสั่ง เอส คิว แอล ในการค้นหาข้อมูลในการอัปเดตข้อมูล รวมไปถึงการตรวจสอบด้วยครับว่าโปรแกรมเนี้ยมีตารางที่ใช้ในการเก็บฐานข้อมูลอะไรบ้างนะครับ วิธีการดูนะครับว่าโปรแกรมนี้มีกี่ตารางนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่แท็บแรกก็คือ get data ตรงนี้ แล้วคลิกตรงโครงสร้างตารางนะครับนะครับ ก็จะแสดงรายการตารางต่างๆ ทั้งหมดเลย นะครับ ว่ามีตารางอะไรบ้าง นะครับ จากตัวอย่างตรงนี้นะครับ เราต้องการดูว่าตารางรายการเมนูเนี่ย มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล หรือว่าคำสั่ง query เนี่ยครับตรวจสอบได้นะครับ นะครับ พอเรา คีย์คำสั่งพวกนี้ไปแล้วเราก็กด get นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆ ของตารางนี้มาให้นะครับ ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบ อข้อมูลของตารางนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ อในส่วนของคำสั่งตรงนี้ก็คือคำสั่ง เอส คิว แอล เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเกี่ยวกับพวก insert delete update พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งพวกนี้ แต่ขอแนะนำจริงๆก็ใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ ต้อง อระมัดระวังนิดนึงในการที่จะ insert หรือว่าอัปเดตอะไรข้อมูลนะครับ เพราะว่าถ้า ใช้คำสั่งพวกนี้ไปแล้วจะไม่สามารถที่จะ กลับคืนมาได้นะครับ นะครับ ก็คือในส่วนของการใช้คำสั่ง เอส คิว แอล query นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีทักษะการใช้ เอส คิว แอล คำสั่ง เอส คิว แอล นะครับ ในการตรวจสอบตารางต่างๆนะครับ โอเค ก็คือในส่วนของอคำสั่ง เอส คิว แอล หรือว่า เอส คิว แอล Tool นั่นเองนะครับ อีกส่วนอื่นต่อมาก็คือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุน การใช้งานเหมือนกัน ก็คือตัวตรงนี้ คือล้างข้อมูลใหม่ทั้งหมด ในกรณีที่ บางทีเนี่ยเราอาจจะทดลองใช้ครับ อาจจะใช้ไป สิบ บิล ยี่สิบ บิล แล้วทีนี้เราต้องการที่จะมาเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็มาคลิกปุ่มล้างใหม่ทั้งหมด ตรงนี้ก็คือ ระบบว่าโปรแกรมนี้ก็จะเคลียร์ database ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเริ่มใหม่ทั้งหมด เราสามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับที่จะเป็นช่วงเริ่มต้นเริ่มแรกนะครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนอื่นๆ ตรงส่วนนี้ก็คือเราสามารถที่จะลบข้อมูลบิลขายเป็นวันได้ หรือว่าเลือกบางบิลก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาพิมพ์บิลขายซ้ำก็ได้ในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะใบเสร็จอีกรอบหนึ่งในกรณีที่ลูกค้าทำหายลักษณะประมาณนี้ต้องการที่จะพิมพ์ใบเสร็จอีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถที่จะมาพิมพ์ได้ตรงนี้นะครับ อีกตรงส่วนหนึ่งก็คือในกรณีที่เรามีการจัดการข้อมูลพวกหมวดสินค้า พวกรายการสินค้าเนี่ยมันเยอะไปแล้วก็เราอาจจะไม่แน่ใจว่าเรารันได้ถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาให้ระบบหรือว่าให้โปรแกรมเนี่ยรันให้อัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็ให้มาปลดกดปุ่มนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเหมาะที่จะใช้อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วก็ไม่ควรจะมาใช้ตรงปุ่มนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกระทบถึงรายการที่จะเราขายไปด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นทูลหรือว่าเครื่องมือที่จะมาช่วยสนับสนุนการใช้งานของโปรแกรมให้มีความง่ายความมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ